คณิงชอบคือหนูอะ คุยกับคณิงตอนที่แบบถ่ายงานด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ <laughs> คุยกับคณิงว่าคณิงพี่อะชอบเพลงหนึ่งมากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ที่แบบมันดังใน TikTok มากตอนนี้เพราะว่าชอบดูคนเต้น คือเพลงมันก็จะเป็นเพลงแบบ make me sweat make me water ใช่ไหมทุกคน แล้วแล้วหนูว่าร้องให้คณิงฟังแล้วหนูบอกคณิงว่าเนี่ยพี่ชอบเพลงนี้มากเพราะว่าแบบพี่เห็นคนเต้นแล้วมันแบบ มันแบบมันว้าวอะ แบบมันว้าวมาก มันแบบเฮ้ยคนเราทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอมันทำท่าอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างงี้หนูก็เลยคุยกับคณิงเรื่องนี้ใช่หลังจากนั้นมาคือน้องคณิงคือ ส่งคลิปที่เกี่ยวกับเพลงนี้มาให้หนูดูหมดเลย <laughs> คลิปสอนเต้นคลิป เพลงนี้คลิปท่าอะไรอย่างเงี้ยน้องส่งมาให้ดูตลอดแล้วแบบ หนูพูดกับคณิงว่าแบบเออแบบบ้านจิ้งจกเยอะมากแล้วแบบหนูอะไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานชะสักชนิดเลยที่แบบมันน่ากลัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่น้องอะชอบหนูก็ส่งคลิปไปให้น้องดูหนูก็แบบว่า อันนี้พี่กลัวมากพี่ไม่ชอบอันนี้ที่สุดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ส่ง ส่งไปให้น้องอีกเยอะมากทุกคน แล้วแบบล่าสุดน้องก็เพิ่งส่งมาส่งส่งรีวให้หลังจากไลฟ์ที่หนูพูดว่าแบบน้อง made my day มากทุกคนที่น้องส่งมาน้องก็ส่งมาอีกทุกคน น่ารักสุดๆคนนี้มาดูจิ้งจกที่ห้องพี่ไหมเมื่อวานแม่พี่จับออกไปประมาณสี่ห้าตัว เมื่อวานแม่พี่จับไปสี่ห้าตัวน้องคณินสนใจมาจับให้พี่ไหมพี่ว่ามันยังเหลือในห้องพี่อยู่ประมาณสักสองตัว จากการเดา แต่ว่าน้องน่ารักจริงทุกคนน้องแบบน่าเอ็นดูเขาเรียกว่าอะไรอะ คือหนูมีรูปคู่น้องรูปหนึ่งที่แบบทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าแบบ น้องแบบน่ารักมากแล้วหนูคือแบบ คือแมนมากอะหนูถ่ายรูปคู่น้องคือแบบ ทำตัวน่ารักยังไงก็รู้สึกว่ายังแมนกว่าน้องยังแมนมากๆอยู่ดียังดูแบบ เป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกจับเป็นเด็กผู้ชายถูกจับมาใส่เสื้อผ้าผู้หญิงอะไรเงี้ย อืมก็รอดู <laughs> รอดูค่ะ